สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ผมสิมาเรียนว่าวทดสอบว่าวสองห้องขนาดหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรครับผม มื้อนี้ก็ เพ่นลายสีมาใหม่ครับผม นี่ครับ เป็นสองห้องร้อยสิบเซนนะครับมื้อนี้ สิมาทดสอบแลนเบิ่งครับผมว่ามันสิ ขึ้นบ่หรือว่าจังไดครับผมจะได้ปรับแต่ง เป็นว่าวสองห้องนะครับผม เมื่อวานนี่ก็ ฝนตกแห้งครับผมนี่ น้ำท่วมเลยครับบริเวณที่ผมเคยมาวิ่งว่าวเป็นประจำครับ แล่นว่าวเป็นประจำ ตอนนี้น้ำท่วมครับผมถนนตรงนี้ขาดเลยครับ
Oh no!
ครับผมเมื่อนี้ก็ประมาณเวลาบ่ายบ่ายสองเลยครับบ่ายสองกว่าแล้ว ลมก็เชิงบ่ค่อยแห้งปานใด ก็สิทดสอบแล่นบ้างครับผม เพื่อขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยวตามรุ่นน้ำกันครับผมเป็น สองห้องร้อยสิบเซนครับผมนี่เฮ็ดมาใหม่เลยครับ อ่าสนูก็ ขั้นยาวร้อยสิบเซนคือกันครับสนูวาว อ่าเฮ็ดสนูก็เฮ็ดมาใหม่ครับผม เป็นขนาด ว่าวขนาดน้อยนะครับผม ร้อยสิบเซนครับ ครับวันนี้ก็จะลองแลนเบิ้งครับพี่น้อง ไปครับ ไปแลนว่าวลองเบิ้งครับผมนี่ลงไปทางล่างบ่ได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับว่าว นี่ครับ มองแลนว่าวนี่กลายเป็นฉี่โคลนหมดแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นคู่สระด้วยครับ เราสามารถทดสอบ แลนว่าว สองห้องร้อยสิบเซนครับ สิแลนไปส่งเก่านี่ ล้มนี่เชิงไปทางพุ่นนะครับแต่ว่าผมแลนแลนขวางล้มไปหน่อยหนึ่ง พื้นที่ดินก็พอใช้ได้ครับผม นี่ครับ เป็นว่าวสองห้อง ร้อยสิบเซนครับผม นี่ครับเพ่นไล่มาใหม่ครับผม เพ่นสีสเปรย์มามือเสานี่ครับ ใส่สนูพร้อมครับผม หางนี่จะเป็นหางพลาสติกเลยครับผม นี่ครับม้วนมา เสียกก็จะเป็นเสียกเขียวครับผม ว่าวขนาดจิ๋ว บ่จิ๋วปานใดครับร้อยสิบเซนครับ ขนาดเล็ก เสียกก็จะเป็น เสียกเขียวครับ หางก็จะเป็นหาง หางพลาสติกด้วยครับนี่ ถุงยางพลาสติก มัดรวมกันครับ ครับเดี๋ยวไปมัดหางครับผม ครับ วันนี้ก็จะใส่เสียเขียวนะครับผม จะผูกเขาครับ ตอนนี้ก็ต่อหางเรียบร้อยครับผมนี่ หางครับเป็นหางถุงยางพลาสติกครับ นี่ก็จะผูกเขาแต่ว่า ลองเบิ้งเลยครับรุ่นกันครับพี่น้อง สองห้องร้อยสิบเซนครับผม ยังบ่ทันเคยเรียนเลยครับผม ลองเบิ้งว่าจะขึ้นไปแบบใด เป็นสองห้องร้อยสิบเซนนะครับ ผมก็จะไล่เสียกไปพูนแหละครับผม พูนครับ ไล่เสียกไปหมองเก้าหมองเดิมครับผม อันนี้ก็จะ ว่าวไว้นี่ครับผม ครับเดี๋ยวผมจะไล่เสียกไปครับ อันนี้หางก็เป็นหางพลาสติกด้วยครับนี่ ลองเบิ้งพี่น้อง จะไล่เสียกไปพูนแหละครับลมกะ เชิงมีแน่
มีมีขาดขาดหายหาย ครับไล่ไปก่อนครับผม
ครับ พี่น้อง เมื่อกี้ผม แลนไปทางนี้ครับ แรงลมมันมันบ่ดึงเสียกเลยครับผม คล้ายๆว่าลมลมมันไปพี่ลมไปพี่ปะนี่ ผมจะแลนไปทางพี่เด้อพี่น้อง ตามทางลมเมื่อกี้นี่ แลนขวางลมครับผม ปกตินี่ลมผมแลนทางนี้มันก็สิขึ้นอยู่ แต่มันนี่แลนขวางลมแล้วผมจะปล่อยไหมผมจะไปทางพี่นะครับผม
Okay.
จับเสียก ครับผม ตอนนี้ว่าวก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม แต่ว่า แนมเห็นน้อยๆครับผมอยู่พูนครับผมดวงน้อยๆครับผม ลมบ่ค่อยแห้งครับผม มื้อนี้ก็ได้มาทดสอบว่าวแล้วว่า เอ่อ ลองเบิ่งแล้วว่ามันขึ้นขึ้นอยู่ครับผม แต่ว่า ลมบ่ค่อยแห้งครับผม แล้วก็พื้นที่ในการแล่นก็ เอ่อฝนมันตกเนาะครับเนาะคอย คนถ่ายกล้องก็ไปถ่ายไกลๆบ่ได้ครับผม ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ มาเบิ่งคลิปทดสอบว่าวก็ เป็นอันว่าขึ้น อยู่ครับผมขึ้นอยู่ แต่ว่าขาดที่ว่าลมลมค่อยโพดครับผม ลมมันแปรปรวนครับ ตอนนี้ว่าวก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ ครับเดี๋ยว ไว้คลิปหน้าที่ มีโอกาสลมดีๆสิพา มาแล่นใหม่ครับผม แต่มื้อนี้พื้นที่บ่ค่อยสันทัดครับผม ฝนตกเฮ็ดให้ เอ่อในนาในหยังแล่นยากครับผม เหยียบขี้โคลนขี้หยังครับผม ก็เลยคนถ่ายก็ไปถ่ายนำบ่ได้ครับผม ต้องถ่ายอยู่ไกลๆครับ ก็สรุปนะครับเนาะขึ้นอยู่ครับผม สำหรับสองห้อง ร้อยสิบเซนครับผม ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆนานาทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมและ เป็นกำลังใจให้แซมอีสานบ้านโคกด้วยนะครับผมฝากติดฝากติดตามผลงานนะครับผมสวัสดีครับ